ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วทุกคน เย้ ในวันนี้เราก็กลับมากับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft เวอร์ชัน1.20 ทุกคนจะเห็นว่าเราทำการเปิดคลิปอยู่ที่ภูเขาใหญ่นั่นเองนะ เพราะว่าตอมได้ปีนขึ้นมา เพื่อจะมาตัดไม้นั่นเองนะทุกคนนะ ก็เลยทำการเปิดคลิปไปด้วยเลย ในวันนี้เราจะสร้างคอกน้องม้ากัน โอเคทุกคน แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปในวันนี้นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันเลย มาทุกคนเริ่มด้วยการตัดไม้ โอเค เหมือนเริ่มต้นเอาชีวิตรอดใหม่นั่นเองนะ คือตอมต้องการที่จะเอาไม้ตัวนี้ไปสร้างเป็นคอกม้านั่นเองทุกคน ชึบ ชึบ โอเค ตัดไปยาวๆให้ได้จำนวนหนึ่งเลย เพราะว่าเราจะเอาทำการสร้างเป็น ว้าว อู้ ตกใจหมด อันนี้ ชึบ ชึบ เฮ้ย โอ๊ย อะไร อะไร เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ตุย ตุยเย่ แล้ว อุ้ย อุ้ย อากาศมันเย็นจนเกินไปสินะ ชึบ ตายไหมกู ตายแน่ โอ้ โอ้ ตรงไหน ตรงไหนรอด โอ้โห อะไรเนี่ย น่าจะพอแล้วแหละทุกคน ได้ตั้ง56แล้ว ชึบ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคน ชึบ เปิดประตู แล้วก็ปิดประตู แล้วเราก็ล้มตัวลงนอน อ้าว มืดยังเนี่ย ชึบ มาทุกคน เราจะทำการที่จะเริ่มสร้างกันเลย เราจะใช้ อ้าว ไม้เบิร์ดเราหมดเหรอ ไม้เบิร์ดเราหมด ยังไม่ได้ตัดด้วยนะ เอาใช้ดีไหมวะ ไม่ใช้ดีกว่า ขี้เกียจตัด แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้งนะ ระมังนะ ระมังนะ เดี๋ยว สร้างตรงไหน ตรงนี้เลยก็แล้วกันทุกคน มีแค่2ตัว อย่างนั้นเราก็สร้างแค่2ข้อ ตรงนี้1ชึบ ตรงนี้ 3 4นี่5ดีกว่า อันนี้5อันนี้5โอ้ฝนตก โอ้โห ไม่ชอบอะไรกับการสร้างในเวลาช่วงที่ฝนตก มันจะทำให้เกิดซอมบี้นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ มาเป็นขโยงเลยคุณพี่ คุณพี่มาทำอะไรกันเยอะแยะ คุณพี่ไม่หลับไม่นอนกันหรอ ดูดิทุกคน creeper เข้ามา ดูดิมันจ้องเราอยู่น่ะ ทำไงอะ อุ้ย ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เสียงซอมบี้เต็มไปหมดเลย เพราะอะไรน่ะเหรอ ดูน้องสิ อ้าว สลายไปกับตาแล้วสินะ ออกไปคงไม่เจออะไรหรอกนะ อุ้ย โอ้ นั่นไง คุณพี่มาทำอะไรตรงนี้ อุ้ย อย่านะ อย่านะ เจ้าคือใคร เจ้าจะมาฆ่า อ๋อ เจ้าอยู่ในสวนของข้าเหรอ โอ้ย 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 อย่ามาทำลายแปลงผักของข้านะ มีอีกไหม creeper มีไหม ไม่มีแล้วทุกคน รีบสร้างกันก่อนที่จะตุยกันอีกรอบ เรายังไม่ตุย ชึบ ชึบ อ่ะ กด ชึบ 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 ยังไงต่อ ชึบ ตรงนี้ ตรงนี้ไหม ตรงไหน ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ อ่ะ ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ อันนี้เอาก่อน วางอะไรตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ชึบ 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 ไม้ชมพูวางตรงนี้ โอ้โห เหมือนทำบ้านเลย ทุกคนได้อยู่นะ ได้อยู่นะว่าไม่ได้ ได้อยู่นะ แล้วเราก็1ข้อจะใช้พื้นที่ทั้งหมด3บล็อก แล้วเราก็วางลงไป 1 2 เจ็บ อ๋อสุดยอด สวยงาม สวยงามเลย อันนี้ดินก็ออกไปให้เรื่อง อันนี้ อ่ะ หมดแล้ว โอเค นอนก่อนก็ได้วะ นอนก่อนก็ได้ ไม้ชมพูไม่มีอีกแล้ว หมดเกลี้ยงเลย เราต้องทำการไปตัดไม้ชมพูทุกคน ไม้ชมพูหมดเลย เราใช้สร้างอย่างอื่นจนไม่เหลือแล้ว ขึ้นไปตัด เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปตัดไม้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกัน มาทุกคนตอนนี้เราได้มา ตัดมาได้แค่32 เราก็ไม่ได้สร้างอะไรใหญ่ไง เราก็เลยมาแค่นี้แหละ ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน ขี้เกียจตัด ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ต้องพอ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากมาย ชึบ ชึบ อันนี้เราก็จะเว้นไว้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เว้น เอ้ย วางผิด เราก็จะคั่นน้องเขาไว้ให้น้องเขาเนี่ย อยู่แยกคอกกันนั่นเองนะทุกคน นี่ ตรงนี้ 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 ชึบ เรียบร้อย มี เหลือแค่เดียวเองเหรอ เหลือแค่เดียวเหรอเนี่ย แป๊บนึง ชึบ ครับ ครับ อันนี้ ชึบ ชึบ เรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้ ชึบ ชึบ พอไหมอะ พอสิ อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง โอ้ย ไม่พอ เราสามารถค้ากันได้ อันนี้ทำไง อันนี้เราก็ปิดไปเลยสิ นั่น เอาอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกบ่อยซะเหลือเกิน คุณพี่จะตกบ่อยเกินไปแล้ว มาไหม มาไหม ครั้งนี้มาไหม เราไม่มานะทุกคน ไม่มาก็บ้าแล้ว รีบกดนอนดีกว่า รอต่อไป ก็วางตรงนี้ วางตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย คอกน้อง ม้า แล้วก็ยอก ชึบ เปิดประตู แล้วก็เก็บ ชุบชุบชุบ ชึบ ทุกคน เราจะขาดอะไรไปไม่ได้ นอกจากกระทะ จะทำการ เอามาล่อน้องนั่นเองนะ ชึบชึบนะ เอาข้าวตรงนี้ อันนี้เป็นเมล็ด เราก็เอาเมล็ดมาปลูกต่อ ชึบ ไป ทำการ แป๊บนึง เอาน้องเข้าคอกก่อน ปล่อย ปล่อย ตัวที่หนึ่ง ชึบ มา เข้ามาในนี้ เจ้าเข้ามาในนี้ โอ้ย ดื้อชิบหาย เข้ามาสิ เข้ามา ไม่เข้าใช่ไหม เข้าไป ฉันไม่มีชุด ฉันขี่แกไม่ได้ เข้าไป เรื่องมาก เรื่องมาก เดี๋ยวก็ตาย เข้าไป เก่ง เก่งมาก เก่งมากเลย ชึบ วาง ปล่อย ปล่อย โอเค อีกหนึ่งตัว อ้าว อ๋อ คิดว่าหาย ชึบ มา ถึงเวลา มาเร็ว ชุบชุบชุบ ชุบ อ้าว วางดิ อ้าว มัดแล้ว เข้ามา เข้ามาไหม เข้าไป นี่ นี่ ว้าย ตกใจหมด เรียบร้อยโอ้แป๊บนึง ชื่อ เรียบร้อยแล้วต่อไป สองคำพอ ประหยัดยังไม่มีชุดเกราะให้ เรายังไม่มีที่ขี่ม้าไง อย่าให้น้องกินเยอะมันเปลือง มันเปลือง ว่าไม่ได้ก็ คอกม้าเนาะทุกคน สวยแล้วแหละ ม้าฝาแฝดด้วยนะประเด็นน่ะ ใช่ไหม อือหือ ก็จบลงไปแล้วนะทุกคน โอเค สำหรับการสร้างคอกน้องม้า แต่ก่อนที่จะไปกันนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ วันนี้น้องม้าไปแล้วทุกคนที่บ๊ายบาย